อ่าฮะ คำเตือนนะจ๊ะน้องๆนี่คลิปวิดีโอที่ลุงไก่ทำขึ้นเนี่ยเพื่อความสนุกกับเพลิดเพลินเท่านั้นนะ <laughs> น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะควรได้รับคำแนะนำนะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี่นะมันมีความหยาบคายเยอะ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปลุงไก่กันด้วยนะ <laughs> อ่าฮะ สวัสดีครับผมนะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องลุงไก่นั่นเอง วันนี้หน้าตาเกมแปลกๆใช่ไหม วันนี้จะมาเล่นเกมอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองนะ เห็นเขาบอกว่าเกมนี้นี่แบบ อัปเดตการแตกมาไงอัปเดตการแตกมาแบบปังๆอ่ะไม่รู้ว่าจะปังหรือว่าปังจริงหรือว่าปังพินาศนะ สำหรับใครนะครับนะที่เข้ามาแบบเพิ่งเข้ามาใหม่นะเพิ่งเข้ามารับชมใช่ไหม อย่าลืมนะนี่กดตรงนี้กดตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นี่ subscribe ไง subscribe <laughs> อย่าลืมนะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ กดกระดิ่งปุ๊บเวลาแจ้งเตือนมาจะได้เข้ามาดูกันไง เอาโอเคนะวันนี้มาแบบไม่ปลุดปั้มทำเพลง <laughs> เรามาดูกันเลยเขาบอกว่าแบบนี่แตกจริงหรือเปล่าเนี่ยนะแตกจริงหรือเปล่าเราก็มาลุยกันเลยมาลองอะไรอ่ะใช่ไหม เนี่ยเปิดหัวไปก่อนแต่สัก10 บาทนะ นี่ เล่นค้างไว้ด้วยนะเล่นค้างไว้นะแต่ว่าแบบเล่นแป๊บเดียวงั้นเล่นไม่นานนี่ ขอไปด้วย แม่งพักเนี่ยเจ็บคอบ่อย อากาศยังไม่หายหนาวเลย ที่ที่ลุงอยู่นี่แม่งแบบ น้ำตาจะไหล น้ำนี่เย็นอย่างกับน้ำแข็ง เฮ้ยว่าไปนั่น มันก็แตกบ่อยอยู่นะคือแบบมันจะมาแบบกระปิบกระปอยก็เหอะนะแต่มันก็ถือว่าแตกไงใช่ไหม ไอ้แบบนี้นี่น่ามีรุ่น scatter นะน่ามีแบบรุ่นฟรีสปินอยู่นะ น่าสัตว์ อะไรว่าแป๊บเดียวแม่งหมดแล้วเหรอ นาย มาทั้งแผงดิครับเฮ้ย มันไม่ได้โมนะมันบอกว่ามีอัตราการชนะที่เยอะขึ้นใช่ไหมเฮ้ย ว่าไปนั่น ดูแล้วแบบชื่นใจชื่นใจนะ เล่นตลอดมาแล้วแตกอย่างนี้นะอุ้ยชื่นใจ แต่ bet เพิ่ม bet เพิ่ม bet 30 บาท30 บาทไปไปไป30 บาทนะ โอ้โห เป็นยังไงล่ะน้องๆนะ ก็บอกแล้วว่ามันปรับอัตราการชนะกันมาจริงๆเฮ้ยแสดงว่ามันแบบปังปุริเย่อยู่นะไม่ได้ปังพินาศนะนี่อู้ดูมันแตกอะดูมันแตก ไม่แบบนี้นี่ scatter นี่อยู่แบบไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะอย่างเงี้ย เอาไปยาวๆไปยาวๆ ขอไปในแบบสเลดที่ติดคอนะ ไม่เห็นการแตกอย่างนี้แล้วชื่นใจชื่นใจนะ แม่ โอ้โห มา ชื่นใจชื่นใจ ว้าว นี่มันรางวัลก้อนโตสองรอบเลยนะ งั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป bet 40 บาทกันต่อ นะ50 รอบอะเมื่อกี้30 บาทมันแตกใช่ไหมถ้ามันแตกแล้วเราต้องเปลี่ยนราคาละนะ ถ้าเปลี่ยนราคานี่แบบ งั้นเรามารอดูนะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ถ้าปรับมา40 บาทได้แม่งไม่แตกอะไรเลยแต่แม่ง30 บาทที่ยังมาเป็นเบื่อเลยอะ เฮ้ยมึงเกี่ยววายทั้งแผงแต่แบบเสียดายไม่มีตัวเข้าอ่ะ น่า240ก็ได้อยู่ แต่ scatter ยังไม่ลงมาสักทีนะ เอ๊ะ เนี่ยปรับเป็น50 บาทดีกว่า เอาสัก80 รอบนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับนะที่เพิ่งแบบเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามารู้จักลุงไก่อ่ะก็แบบนะอย่าลืมนะฝากกดติดตามกันด้วย แล้วก็อัปเดตกันนิดนึงนะพอดีว่าแบบลุงไก่มีเขาเรียกว่าอะไรมีแบบ live stream อ่ะมีแบบถ่ายทอดสดแต่ทอดสดมี stream ใน YouTube ทุกวันนะครับนะ แต่ว้าว920ไปดีครับ โอ้เมื่อกี้มัวแต่ดีใจครับพูดกันต่อ ก็มี stream ทุกวันนะแบบตั้งแต่6 โมงจนถึง1 ทุ่มนะครับนะกับการแจกเครดิตฟรีนะ ใครที่เข้ามาก็แบบมาติดตามมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้นะ แจกเครดิตฟรีกันทุกวันอยู่แล้วนะ แต่ว่าแบบ live stream นี่คือ live stream 6 วันนะ มันจะมีวันหนึ่งที่ต้องหยุดอ่ะก็คือวันพุธนะพอดีว่าเอาไก่ไปยนนะ ต้องพาสเตฟานไปซ่อมมือหน่อยนะ ไม่ต้องถามว่าสเตฟานคือใครอะสเตฟานคือไก่กูนี่แหละนะ ก็ตามนี้นะครับนะมีทั้งคลิปวิดีโอนะอัปเดตทุกวันนะครับแล้วก็มี live stream ทุกเย็นเลยนะครับนะ ช่วง6 โมงเย็นจนถึง1 ทุ่มนะใครอยากได้เครดิตฟรีก็เข้ามาดูกันได้นะ นะ ยังรอ scatter กันอยู่นะ มันก็ยังแตกแบบต่อเนื่องนะแต่ว่าแบบ ไม่รู้สึกว่ามันจะต้องมาว่ะเฮ้ยอย่าไปอีกสัก80 รอบเหมือนกันนะ เฮ้ยไม่ใช่สักกูไม่ได้ปรับ bet อีกเวนกูจะ หมุน spin กูไม่ได้ปรับ bet ไอ้ยิบหาย นั่นมันก็ยังแบบมันก็ยังมาแบบต่อเนื่องนะมันก็ยังมาแบบรัวๆแต่ว่าแบบไอ้เหี้ยกูอยากได้ scatter ไงกูอยากได้ scatter ไง แม่งเอ้ย ตะเลติดคอไอ้สัตว์แม่ง ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีอะเดี๋ยวแบบไอ้เหี้ยเจออากาศร้อนๆแล้วก็เดี๋ยวแม่งสลับมาอากาศหนาวอีกแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยปรับร่างกายตัวเองไม่ทันนะ ปรับร่างกายตัวเองไม่ทันจริงๆนะ เฮ้ย scatter มันไปอยู่ไหนหมด โอ้โหแม่งเอ้ย ไม่มันแตกดีจริงนะแต่ว่ามันไม่เข้า scatter เฉยๆอะ เฮ้ยปังปุริเย่อยู่นะ มาอีกดีครับ แต่แบบไอ้สัตว์เล่นไปเล่นมาแม่งเริ่มจะพังพินาศแล้ว งั้นเดี๋ยวปรับ bet ไปสัก30 บาทแล้วก็หมุนไปอีกสัก80 รอบ ยังรอ scatter มาแบบต่อเนื่อง scatter มาอีก2 ตัว ไม่เสียดายเสียดายจริงๆอะ 324เฮ้ย ไม่ได้ล้อเล่นนะไอสัตว์แม่ง bet ธรรมดานี่ก็เข้าบ่อยอยู่นะ เฮ้ยเมื่อกี้วาย2 แถวอุ้ยสัตว์แม่งแม่งสเลดติดคออีเวนนะ วาย2 แถวเลยไงเมื่อกี้ <coughs> น่าเป็นเหี้ยอะไรนะไอสัตว์แม่งสเลดแม่งติดคออยู่นั่นนะแดกน้ำแป๊บนึง อ้าวโห จังหวะที่มันหน้าแตกมันไม่แตกนะ นะ360ไปดิครับ ต้องขอประทานอภัยกับเสียงแบบอาฮึอาฮึมกันตลอดตั้งคลิปเลยนะคือแบบว่ามัน นะ อากาศมันไม่ค่อยดีอะอากาศมันหนาวแบบหนาวมากๆอะเย็นๆนะ โอ้โหมันแตกดีอยู่นะแต่แบบเมื่อกี้เสียดายจังหวะที่มันวายลงมาสองแถวว่าถ้าใครเห็นทันนะเมื่อกี้โอ้ ไม่เงย อ่ะเดี๋ยวขอแบบเบ็ด40 บาทอีก50 รอบสุดท้ายแล้วกันนะ แตกดีอยู่นะเกมนี้นะเดี๋ยวแตกดีอยู่แต่ว่าแบบยังไม่เห็น scatter เท่านั้นเองนะครับนะแต่ปรับเขาบอกว่าปรับอัตราการชนะมาไง ก็อย่างที่เห็นในภาพเลยนะไอ้สัตว์แม่งแตกเอาแตกเอาไอ้สัตว์แต่แม่งไม่เข้า scatter กูเลยไอ้เวรไอ้
Oh no!
นั่นไง360ตัวเคมาอีกแล้วนะ ยังเหลืออีก9 รอบสุดท้ายนะ scatter มาสักที scatter มาสักทีอ่ะ โอ้โหนี่แม่งแบบตอนแรกว่าจะถอดใจแล้วนะแต่ scatter แม่งมาแล้วไง สัญลักษณ์ตัว A จะเปลี่ยนเป็น Y นะ เอาจัดไป7หมุน ฟรีสปินนะ เฮ้ย บวก1 ฟรีสปินด้วยเฮ้ยวิธีการจ่ายแบบนี้แบบไอ้เหี้ยแม่งเจ๋งดีวะ เฮ้ย จ่ายแบบนี้นี่ดีอยู่นะเฮ้ย Y 2ตัวแล้ว Y 2ตัวแล้วเฮ้ย ก็แต่ว่าแบบ เฮ้ย Y 3ตัวเฮ้ย ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า นั่น212 548เข้าฟรีสปินได้อยู่นะ กำลังดีนะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยแล้วกันอีกสัก30 รอบแล้วกันนะ เผื่อแบบว่าฟลุกไงฟลุกเข้าฟรีสปินอีกรอบนึงอะนะ ก็ยังแตกให้เห็นแบบรัวๆเลยอะเป็นไงอะ โอ้ยมีโอกาสเข้าฟรีสปินอีกนั่นนี่เฮ้ย นี่ล้อเล่นไปนั่น นั่นไง โอ้โหมารัวๆจริงๆลอง bet แบบ bet เล่นๆนะตั้งนิดๆเนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อย แบบว่าจังหวะจากคนในการแตกมันก็มีโอกาสเยอะอยู่นะ มันก็ไม่ได้ให้น้อยๆนะเกมเนี่ย นะ144อ่ะ นั่น คือแบบอยากเห็นแบบวายลงมาตั้งสองแผงแบบเมื่อกี้อ่ะนะ อุ้ย scatter สองตัวนี่เสียงหลงกันไปเลยไอ้เว้ยนี่ น่า ไม่ รู้สึกว่าเกมนี้นี่จะถูกใจลุงไก่แล้วนะนะ <coughs> ขอประทานมาไปด้วย เฮ้ย scatter มันไม่ยอมลงมาสักทีอ่ะ มันชอบไม้เราลุ้นนะ นั่น นี่ bet เล่นไหมอะ bet เล่นนะ bet เล่นนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะน้องๆนะกับเกมอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองเฮ้ยรุ่งเรืองจริงนะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะ กูว่าแบบเล่นไปเล่นมานะกูบอกเลยนะโว้ย <coughs> แม่งมันจะมาเสลดติดคอเลยนักหนาวะไอ้เวน พูดไปแม่งแบบคิตเตอร์ติดคอไปไงไอ้เวนนี่ เสลดติดคอ ถ้าเกมนี้ที่ใครอยากเล่นนะบอกตรงๆนะแม่งเกมนี้เนี่ยไม่ถ้าไม่เข้าฟรีสปินนะไอ้เหี้ยมันก็แตกเยอะอยู่นะสำหรับคนทุนน้อยนี่ก็เล่นได้นะ โอเคฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับกับเกมของค่าย PG นะชื่อเกมว่าอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองนะ คือมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วแหละน้องๆคงอ่านกันได้ไม่ยากนะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะมี live stream กันทุกๆเย็นเลยนะ ทุกเย็นเลยนี่ตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง1 ทุ่มกับการแจกเครดิตฟรีนะครับนะ แต่หลับวันนี้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมีเกมอะไรอัปเดตใหม่แล้วก็เดี๋ยวน้องๆอยากให้ขอ โอ้ย กูพูดอะไรของกูว่าไอ้สัตว์แม่งลิ้นพันนะ น้องๆอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามา ลุงไก่เข้ามาเล่นให้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับนะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะเฮ้ยสวัสดีครับ